สวนสัตว์เชียงใหม่
คุยกันเหมือนจะหวานแต่จริงๆแย่งผักกันอยู่กินไม่แบ่งเดี๋ยวกัดนะ เต่าซูคาต้าสวนสัตว์เชียงใหม่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย กินพืชล้วนๆ เป็นสัตว์กินพืช 100% เช่นหญ้าใบไม้แห้งและพืชอวบน้ำ ไม่ควรให้ผลไม้หรือของหวานมากเกินไปนะเพราะระบบย่อยไม่เหมาะ จัดเป็นเต่าบกที่มีความใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกเป็นเต่าที่มีลักษณะกระดองที่แบนราบเมื่อยังอยู่ในวัยเล็กลำตัวมีสีขาวไปจนถึงสีน้ำตาลเหลืองเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นและวัยเต็มวัยสีของกระดองจะพัฒนาเป็นสีน้ำตาลและสีเหลืองขาทั้งสี่ข้างแข็งแรงโดยเฉพาะขาคู่หน้ามีเกล็ดขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจน กระจายพันธุ์บริเวณพื้นที่แห้งแล้งบริเวณขอบทะเลทรายซาฮาราตั้งแต่มาลีและเซเนกัลในแอฟริกาตะวันตกไปจนถึงเอธิโอเปียในแอฟริกาตะวันออก ขนาดเมื่อโตเต็มที่ยาวได้มากกว่า 36 นิ้ว น้ำหนักกว่า 105 กิโลกรัม มีอายุยาวกว่า 100 ปี เป็นเต่าที่กินอาหารหลักได้หลากหลายโดยมากเป็นหญ้าวัชพืช รวมถึงพืชในทะเลทราย เช่นกระบองเพชร มีพฤติกรรมที่แตกต่างไปกว่าเต่าบกชนิดอื่นๆ คือเดินเก่ง และเดินได้เร็ว สามารถเดินหาอาหารกินได้วันละหลายชั่วโมงเต่าตัวผู้เมื่อสู่วัยเจริญพันธุ์ เมื่ออายุได้ราว 5 ปีหรือมีความยาวประมาณ 15 นิ้ว ในส่วนตัวเมียจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ เมื่ออายุได้ 7 ปีหรือมีความยาวประมาณ 17 นิ้วตัวผู้มีโคนหางที่ยาวกว่าตัวเมียและมีกระดองบริเวณก้นเป็นรูปตัววีอีกทั้งกระดองใต้ท้องมีลักษณะโค้งเว้าเข้าไปด้านในการสังเกตเพศเห็นได้เมื่อมีอายุได้ 3-4 ปีหรือมีความยาวประมาณ 1 ฟุต ชมความตื่นตาของเต่ายักษ์ซูคาต้าสวนสัตว์เชียงใหม่
เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม